เกมโร
ฆ่ากันไหมเกมแบบ
ไหน
เกมแบบประจงตอนจ้องไหม
ไหนตัว นี่เหรอ
อืม
เกมยึดครองเมือง ยึดครองเมือง ยึดครองเมือง สวัสดีครับอยู่กับผมกับ เอ็น พี ซี ที วี นี่ก็อยู่กับผมกับ เอ็น พี ซี ที วี ผมจะมาเล่นเกมโรนะครับ เกมโร ผมจะไม่เล่นเกม Minecraft แล้วนะครับ ก็ดูแล้วมันเถื่อนกันไป ผมจะไม่เล่นเกม Minecraft แล้วครับผมจะมาเล่นเกม โรโร โร อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ โอ วี นะครับ ใครจะมาเล่นกับผมก็เล่นได้นะครับ เพิ่งเล่นเมื่อเพิ่งเล่นเมื่อวานครับเพิ่งเล่นเมื่อวานได้ตัวทุกตัวแล้ว คนเทพอะคนเทพอะ ดูดูดู นี่ คนเทพ คนเทพอะ โกงนะครับโกงก็ได้ครับ โกงก็ได้นะครับโกงโกง ในคอมก็เล่นได้นะครับในคอม ผมจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับ ฮะ เออลง ลงลงเสร็จแล้วก็ลบ ฮะ ไม่เป็นไร ครับ ผมจะโปรนะครับผมจะโปรเออ เออ ผมจะ โกงนะครับ โกงเป็นสิ่งที่ดีมาก ไม่มีใครชนะผมเลยนะครับ คราวนี้ดูนะครับนี่ดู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 ไม่ทันห้านาทีก็มันตายครับ ผมตาโหดนี่อืม ดูซะเลยเข้ามา โดนซะเลยโดนซะไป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 ดูนี่ดูดู ดูดูดูอืม อืมเล่นกับใครไม่เอามาเล่นกับผมบูม คนเทพเขาเล่นอ่ะ อ่า อืม เห็นว่ามันโหดเกินอ่ะโหดเกินอ่ะ ไหนอะความโหดมัน ไม่ ความโหดมันไม่เห็นจะโหดเลยเนาะ เออไม่เห็นจะ ไม่เห็นจะโหดเลย เฮ้ย มาดิถ้าแน่จริง แน่จริงก็มาเดมาเดมาเดสัตว์จับมา จับมันจับมันจับมัน มัน โด หดนัดหดนั้น หดนั้นตูม คนโหดแอะคนโหด ตูม สัตว์ โอ้โหตายได้ไงวะ กับไอ้คนกลางนี่ มันกลางครับตัวสุดท้ายผมก็ได้แล้วแต่ผมจะเอาตัวนี้ครับซึ่งโหดกันนะครับ อืม ดูดูครับดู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 อืม อืมสองสอนซะบ้างสัตว์สองสอนซะบ้าง เฮียสองสอนซะบ้าง ตูม อืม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 สองสอนซะบ้างครับ สั่งสอน ไอ้คนที่มันเทพซะบ้างสั่งสอนสั่งสอน เรียกว่าสั่งสอนนะครับ นั่นนั่น นั่น อืมอะไรอะไรอะไร อีอีนี้ก็เทพเลยเนี่ย เนี่ย ตูม มึงฮะอะไรของมึงอู้ เชี่ยมา สัตว์เอาซะเต็มปอด โอ้ ใครจะมาเล่นกับผมก็เล่นได้นะครับ อะไรอะไรฮะอะไร อะไรฮะ อะไร อะไรฮะ น่าจะเอานัดหนาจะเอานัดจะเอานัดนี้จะเอานัดอืม อืม อืมอืม อืม นี่ก็ไม่ใช่โหดอย่างนี้ โอ้ยเชี่ยยิงผิดสัตว์ ไม่โดนดูดพลัง เชี่ยชิบหายแล้วมัน ตูม สั่งสอนซะบ้างครับสั่งสอน สั่งสอน สั่งสอน โอ้ยเชี่ยไม่พาไปพาไปนอกมันเลยนะ ฮีนั่นสั่งสอนซะบ้างครับสั่งสอนซะบ้าง รู้ว่าใครใหญ่ให้รู้ว่าใครใหญ่ คนนี้เราชนะแน่ อืม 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 อืมเขาเนี่ยสั่งสอน สอนให้รู้ว่าใครใหญ่ เอาซัดเต็มข้อโลเต็มครั้งแล้วครับ มาทำอะไรผันเนี้ยมาทำอะไรผันเนี้ยสู้กับเด็กนี่ไม่ดีเลย อืม อืมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เจ็บแมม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 เจ็บมัมเจ็บมัมเจ็บมัม เจ็บแมมนี่เจ็บแมมนี่เจ็บแมม ตูม อืมไอ้เชี่ยแม่นี่สัตว์ มีบ้างอะ ตูม โอ้แหลกแหลกแหลกครับแหลกแหลกแหลกนี่แหลก อ้าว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 กินกินกินหู ไม่ เอาสเต็มปอด เอาสเต็มปอดเอาไงเอาไงครับไงครับ เล่นกับใครไม่เอามาเล่นกับพี่ครับ พี่นี่โหดนะครับบอกไว้ก่อน พี่นี่โหดพี่นี่โหด จึงผมไม่ผมก็เล่นพีวีต่างๆครับ มันก็เลยนั่นมันก็เลยจะ นั่นแป๊บอืม อืม อืม อืมสั่งสอนซะบ้างครับสั่งสอน มันรู้นะครับ อะไรของมึง ตูมอะไรของมึง อะไรอะไร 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 อะไรทำเป็นหลอยทำเป็นหลอยตัวเองนี่กากชิบหาย ร้อยสัตว์ทำเป็นร้อย ทำเป็นร้อย ตูมทำเป็นร้อยทำเป็นร้อยทำเป็นร้อย อีอีอี อี ทำเป็นร้อยนี่ที่จริงไม่ใช่ร้อยเที่ยว ตูม อืมอืม อืม อย่าหนีดิถ้าแน่จริงนะ แน่จริงก็อย่าหนีเด้ แน่จริงก็อย่าหนีเด้ ฮะ เอาจริงเด้ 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 เอาจริงดิเอาจริงดิอุ้ยสัตว์ นั่น แล้วมึง มาได้แล้วหนีสัตว์ เป็ดเป็ด อืมสงสงสอน สงสอนสปังรู้ว่าใครใหญ่อ่ะสั่งเลย อ่าใครเล่นกับผมนี่รับรองใครอยู่กับผมนี่นะแน่นอน บอกอ่ะ ผมนี่โหดของโลกแล้วนะ ขนาดขนาดผมเพิ่งเล่นเมื่อวานได้หมดแล้วนะเนี่ย ขนาดเพิ่งเล่นเมื่อวาน โอ้ อืม สเต็มเอาสเต็มจัดจัดมาแบบเต็มเต็มเลย ตูม ไม่รู้สักบ้างว่าใครใหญ่ฮะ รู้สักบ้างนะไอสัตว์ รู้สักบ้าง รู้สักบ้างมึงว่าใครใหญ่ รู้สักบ้างว่าใครใหญ่ ใครอยู่กับผมนี่รับรอง นะแน่นอนอุ๊ยสัตว์ เจ็บนะโอ้โหกูจะตายอยู่แล้วกูเนี่ย ตูม สอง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  อย่าสองสอนเลยสองสอน รู้ยังกับผมเนี่ยรู้ยังกับผม ยอมตายเปิดชาติแล้วเนี่ย Infinite Infinite อืม อืมอืมไอ้สัตว์ อะไรของมึงอะไรของมึง ของมึงอะไรของมึง อะไรของมึง อืมถึงโหดแค่ไหนถ้าเล่นไม่เป็นก็ กาก ปั๊มยศปั๊ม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 ตังปั๊ม ปั๊มตังปั๊มตัง โอ้ยสัตว์โอ้โห กูนี่อยากอยากอยากเล่น อ่า เนี่ยโอ้โห ตายอยู่แล้วครับ ผมก็เล่นคอมอยู่นะครับผมก็ ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย อ่ะรอ รอเล่น โหดนัดโหดนัดนี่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  อืองั้นแหละโหดนัด นั่นเนาะ ให้รู้เลยว่าใครใหญ่นี่ให้รู้เลย รู้เลยว่าใครใหญ่นี่รู้เลย รู้เลยรู้เลยให้รู้เลย เออ รู้ทำลาย รู้ด้วยว่าใครใหญ่ รู้ด้วยว่าใครใหญ่ฮะรู้ด้วย จำเอาไว้ ใครใหญ่สุดตรงนี้ เราไป อ๋อนั่นแหละดีมาก โอ้ม ไม่หมดอีกเหรอวะ ก็หมดแล้วนะเมื่อกี้เออว่าหมดแล้วนะ อืมไม่หมดอีก ลุม ลุมโจมตี ลุมลุมโจมตี ลุมโจมตีมันลุมโจมตีลุมอืมอืม โอ้ยได้ยาละมั้งไอ้สัตว์ เอาโน่นโน่นเอาไปดูดคนนู้นได้ ไปดูดคนนู้นมาไปดูดไปดูดคนนู้นมา ไปดูดคนนู้นมา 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 ไปดูดคนนู้นมา
อยากจะดูว่ากิมโด
ไปดูดคนนู้นมา
อืมเอาแล้วกิมกิมโดกิมโดอัดวิดีโออะไรนี่กลัวกังกิมกิมโดอัดวิดีโออะไรอ่ะหืม
อย่ามาดูดผม อ้อขอ ขอบ ลากันครับ
กิมโดแชร์กับบ้างไม่เน็ตเขาไม่เสีย
บ๊ายบาย